ได้จังหวะเลยค่ะเสียงโต๊ะสะเทือน นี่สิดูเลยดิ ได้จังหวะเลยค่ะเสียงโต๊ะสะเทือน ขนมจีนก็มารอแล้วจ้ะ มะเขือมะนาวถั่วป่น เครื่องปรุงใส่ไปแล้วจ้า เดี๋ยวมากินด้วยกันนะจ้ะเด้อ ซิมก่อนนะจ้ะเด้อ อือหือ แซ่บแซ่บ อันนี้กุ้งลวกแค่พอเด้งนะจ้ะ กุ้งจากช่องฟิต เอาไปลวกแค่ว่าเขาหาเย็นพอเด้งแค่นั้นเองค่ะ มันจะกรอบจ้ะ อือหือแซ่บ โต๊ะสะเทือนเลยจ้ะ ตามด้วยข้าวปุ้นจ้า รีซิดูเลยดิ ใส่สปาเกตตีรีซิสปาเกตตี อุ้ยใส่เยอะจะกินหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวมากินด้วยกันเลยจ้ะเด้อ ยั่วเลยจ้า ยั่วยั่ว สะเทือนสถานเลยจ้ะ รีซิสปาเกตตี อืม อืม แล้วมากินด้วยกันจ้ะ หน้าตาของเขาจะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมารับประทานด้วยกันค่ะ เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ มาเด้อค่ะ ตาจ้ะ อือหือ สุดแซ่บเลย สวัสดีค่ะ มาค่ะกินส้มตำด้วยกันจ้ะ เผ็ดได้ใจเลยอ่ะ
Siirtykäämme teidän silmistön kesään ja
หนาวหนาวแบบนี้
päivään.
แก้เผ็ดด้วยความหนาว ไม่ใช่แก้หนาวด้วยความเผ็ด นั่งข้างหน้าต่างสุดหนาวเลย
Tuskin mikään
มาด้วยจ้ะ
on yhtä haijaksikko
อร่อยอยู่ด้วยจ้ะ
Siinä ei ole mitään järkeä, sillä särki on erinomaisen maukas ruokakala ja monet järvistämme ovat sitä pullollaan. Marja Tomppa ja Ari Seppälä ovat samaa mieltä. Heillekään särki ei ole roskakala, vaan salampikelpoisen
นานๆได้เข้าเมืองที
raaka-aine, todellinen jalokala. Marja ja Ari ovat
เหลือไก่เหนียวตัวหนึ่ง <laughs> หมดไก่เหนียวอีกตัวถึงจะเข้าเมือง
jotka ovat saaneet
ไปทีก็ไปซื้อมาตุ๋นเอาไว้จ้ะ
arvostettuja palkintoja.
แซ่บๆด้วยกันเอาจะคำก่อนเด้อ
Salaperäisyyden
ตูริสตาสลัดเตีย
aloittaa Vääksynjoella Päijät-Hämeessä, jossa tutkijat Simo Jalli ja Jouni
กินไปคุยกันไปเนาะค่ะพี่น้องจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยด้วยค่ะ คลิปเก็บเห็ดก็มีค่ะฝากเข้าชมด้วยแต่ตรงโลโก้ยายสนเราก็จะเห็นคำว่าวิดีโอหรือ playlist เลือกชมได้ค่ะ ยายสนจัดทำไว้ให้เป็นชุดๆเป็น playlist ค่ะหรือวิดีโอก็เลือกหาชมเอาค่ะ คลิปเก็บเห็ดตกปลาเก็บผลไม้มีค่ะ
Lampaiden olemassa.
อุ้ย เผ็ดได้ใจเลย
Päivän edetessä veneiden meno hidastuu hidastumaan.
อากาศข้างนอกจะประมาณนี้เลยค่ะเด้อ
Käyvät yhä kovemmilla kiireellä.
มืดแล้วค่ะตอนนี้บ่ายสาม
On merkki siitä, että
บ่ายสามจะบ่ายสามโมงครึ่งมืดตื้อๆแล้วค่ะ
Kuutien kiskomisen jälkeen on
ตอนนี้อุณหภูมิติดลบ
on päivän
สิบกว่าทุกวันอาทิตย์ที่แล้วนู้น ยี่สิบกว่าออกบ้านก็ไม่ได้เลย หนาวจัดค่ะ
Troolaus ei.
โอเคนะคะเด้อเดี๋ยวคลิปมันจะยาวยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย